พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือสองซามูเอลบทที่ห้า ขอไข่ เผ่าอื่นๆ ถวายมงกุฎให้ บทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงข้อห้า อิสราเอลทุกเผ่าก็มาหาดาวิดที่เมืองเฮโบรน ทูลว่า ดูเถิดพวกข้าพเจ้าเป็นกระดูกและเนื้อของท่าน ในอดีตเมื่อซาอูลเป็นกษัตริย์เหนือพวกข้าพเจ้า ท่านเป็นผู้นำอิสราเอลออกไปและเข้ามา และพระยะโฮวาตรัสแก่ท่านว่า เจ้าจะเลี้ยงดูอิสราเอลพลไพร่ของเรา และเจ้าจะเป็นผู้ปกครองเหนืออิสราเอล ดังนั้นพวกอาวุโสทั้งหมดของอิสราเอลก็มาเฝ้ากษัตริย์ที่เมืองเฮโบรน และกษัตริย์ดาวิดก็ตั้งพันธสัญญากับพวกเขาที่เมืองเฮโบรน ต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวา และพวกเขาก็ชโลมดาวิดให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล ดาวิดมีอายุ สามสิบ ปีเมื่อเริ่มครอบครอง และท่านครอบครองอยู่ สี่สิบ ปี ท่านครอบครองเหนือยูดาห์ที่เฮโบรน เจ็ด ปี หก เดือน และที่กรุงเยรูซาเล็มท่านครอบครองเหนืออิสราเอลและยูดาห์อีก สามสิบสาม ปี คอควายได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าให้เป็นกษัตริย์ อาณาจักรของท่านได้รับการยกชู เพราะเห็นแก่ชนชาติอิสราเอลพลไพร่ของพระเจ้า บทที่ห้า ข้อหก ถึงข้อยี่สิบห้า กษัตริย์และคนของท่านไปยังเยรูซาเล็มต่อสู้กับชนชาติเยบูส ผู้อาศัยในดินแดนนั้นกล่าวกับดาวิดว่า ท่านเข้ามาที่นี่ไม่ได้ เพราะแม้คนตาบอดและคนง่อยก็จะไล่ท่านออกไป ในวงเล็บด้วยคิดว่าดาวิดเข้ามาที่นี่ไม่ได้
แต่ดาวิดยึดซีโอนที่กำบังเข้มแข็งได้ ซึ่งก็คือเมืองของดาวิดในตอนนี้
ในวันนั้นดาวิดกล่าวว่า ใครจะโจมตีชนชาติเยบูสก็ให้ผู้นั้นไปตามทางน้ำไหล ไปสู้กับคนง่อยและคนตาบอด ผู้ซึ่งจิตของดาวิดเกลียดชัง เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงพูดว่า อย่าให้คนตาบอดและคนง่อยเข้ามาในพระนิเวศนั้น ดาวิดก็อาศัยอยู่ในที่กำบังเข้มแข็ง และเรียกที่นั้นว่าเมืองของดาวิด และดาวิดก็สร้างกำแพงโดยรอบตั้งแต่มิโลเข้าไปข้างใน และดาวิดก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพระยะโฮวาพระเจ้าแห่งจอมพลโยธาสถิตอยู่กับท่าน และฮีรามกษัตริย์เมืองตูโรใช้ทูตมาหาดาวิด และส่งไม้สนสีดา พวกช่างไม้และพวกช่างสลักหินมาสร้างวังของดาวิด และดาวิดทราบว่าพระยะโฮวาทรงสถาปนาท่านให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล และพระองค์ได้ทรงยกชูอาณาจักรของท่านด้วยเห็นแก่อิสราเอลพลไพร่ของพระองค์ ภายหลังที่ท่านมาจากเฮโบรน ดาวิดได้เหล่านางสนมและภรรยาในเยรูซาเล็มเพิ่มขึ้นอีก และมีบุตรชายและบุตรสาวเกิดแก่ดาวิดอีก ต่อไปนี้เป็นรายชื่อบุตรชายของท่านที่เกิดในเยรูซาเล็ม คือซามูอา โซบับ นาธาน ซาโลโม ยิบฮาน อาลิซัว เนเฟต ยาเฟีย อาลิซามา เอลายาดา และอาลีฟาเลต เมื่อชนชาติฟิลิสตินได้ยินว่าดาวิดรับการชโลมเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล ชนชาติฟิลิสตินทั้งปวงก็ขึ้นไปเสาะหาดาวิด แต่ดาวิดได้ยินจึงลงไปยังที่กำบังเข้มแข็ง ฝ่ายชนชาติฟิลิสตินก็มาและขยายแนวออกไปในที่หุบเขาราฟาอิม และดาวิดทูลถามพระยะโฮวาว่า ควรที่ข้าพเจ้าจะยกขึ้นไปสู้รบกับชนชาติฟิลิสตินหรือ พระองค์จะทรงมอบเขาไว้ในมือข้าพเจ้าหรือ และพระยะโฮวาทรงตอบดาวิดว่า จงขึ้นไปเถิด เพราะเราจะมอบชนชาติฟิลิสตินไว้ในมือของเจ้าเป็นแน่ ดาวิดมายังบาลพราซิม และดาวิดก็ฆ่าฟันพวกเขาที่นั่น ท่านกล่าวว่า พระยะโฮวาทรงทะลวงเหล่าข้าศึกของข้าพเจ้า ต่อหน้าข้าพเจ้า ดังกระแสน้ำที่พุ่งใส่ เพราะฉะนั้นจึงเรียกสถานที่นั้นว่า บาลพราซิม และชนชาติฟิลิสตินได้ทิ้งรูปเคารพที่นั่น ดาวิดกับคนของท่านก็ขนเอาไปเสีย ชนชาติฟิลิสตินยกขึ้นมาอีก และขยายแนวออกไปในหุบเขาราฟาอิม และเมื่อดาวิดทูลถามพระยะโฮวา พระองค์ตรัสว่าเจ้าอย่าขึ้นไป แต่จงอ้อมไปข้างหลังของพวกเขา และโจมตีพวกเขาตรงข้ามกับหมู่ต้นหม่อน และเมื่อเจ้าได้ยินเสียงขบวนทัพเดินอยู่ที่ยอดหมู่ต้นหม่อน เจ้าจงรีบรุกเข้าไป เพราะขณะนั้นพระยะโฮวาเสด็จไปข้างหน้าเจ้า เพื่อโจมตีกองทัพของชนชาติฟิลิสติน และดาวิดกระทำตามที่พระยะโฮวาทรงบัญชาไว้ และฆ่าฟันชนชาติฟิลิสตินจากขิบโอนจนถึงเคเซอร์